สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เดือนมกราคมนี้นะคะ ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกันย์ก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีในหลายๆเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าดวงดาวนะคะยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ทุกสิ่งที่ทำนะคะก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ เพียงแต่ว่าเดือนมกราคมนี้นะคะ ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณโคจรถอยหลัง ก็ขอให้ระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเจรจาการนัดหมายต่างๆ ช่วงนี้ก็อาจจะมีสะดุดนิดนึงนะคะ หรือว่าอาจจะมีความล่าช้าเข้ามาอยู่บ้าง เป็นจังหวะเวลานะคะที่ชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะไปให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัว บางคนหมายความว่าคุณอาจจะไปมีกิจกรรมที่หลากหลายเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน หรือว่าอาจจะได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับญาติพี่น้องก็ได้ เวลาที่เราไปอยู่รวมกับคนหมู่มากนะคะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งหรือว่าความคิดเห็นบางอย่างนะคะที่ไม่ตรงกัน บางครั้งบางคราวนะคะ การที่เราแคร์ญาติมากเกินไป แคร์คำพูดของคนอื่นมากเกินไป ก็จะทำให้คุณลำบากใจหรือว่าโดนเอาเปรียบได้ บางคนนะคะก็อาจจะหมายถึงรถบ้าน อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขต้องเอาไปซ่อมแซม หลายๆคนก็จะได้ปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่มากขึ้น สำหรับเพื่อนสังคมนะคะ เดือนมกราคมก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ หลายคนมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนแท้จะได้เจอเพื่อนที่ดี เดือดเนื้อร้อนใจอะไรยังไงนะคะ คุณก็สามารถที่จะปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนรอบข้างได้ หลายคนก็จะมีเรื่องของการเดินทางที่เข้ามาบ่อยมากขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ เอาละค่ะ ดาวประจำตัวของเราก็คือดาวพุธจะถอยหลังกลับเข้าไปสถิตอยู่ในราศีธนู ดาวอังคารนะคะ ก็โคจรเดินหน้ามากุมกับดาวพุธ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณนะคะ จะมีความขยันขันแข็งมากขึ้น บางครั้งบางคราวอาจจะต้องเหนื่อยก่อนนะคะ ถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่ก็มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าความสำเร็จต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าดวงดาวทั้งหลายในดวงชะตานะคะ ยังโคจรอยู่ในจุดที่ดี ยกเว้นก็แค่ดาวพฤหัสนะคะ ที่ยังอยู่ในอริ ตรงนี้นะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจา อย่าไปต่อปากต่อคำนะคะ อย่าไปขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือว่าอย่าไปมีปากเสียงนะคะ กับคนที่มีอำนาจมากกว่าเรา เดือนนี้นะคะ ก็ให้นอบน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ โดยภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้ก็ถือว่ายังทรงตัวนะคะ เพียงแต่ว่าความสำเร็จของคุณจะมาในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปทีละอย่างสองอย่าง ส่วนพระเกศในเดือนนี้จะไปโคจรอยู่ในสุภาร่วมกับดาวราหู หลายๆคนก็อาจจะไปเก็บเอาคำพูดของคนอื่นมาคิดมาคิดเยอะก็ได้ บางคนก็อาจจะได้ไปเจอกับศัตรูกับคู่กรณีเก่าๆก็ได้ ความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตคุณก็จะค่อยทยอยนะคะ หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นในช่วงปลายเดือนไปแล้ว พอในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวพุธจะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง ดังนั้นเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้ชาร์จแบตเติมพลังนะคะ ค่อยๆคิดทบทวนวางแผนในการที่จะตั้งหลักตั้งตัวเดินหน้าต่อ หรือยังไงก็อดทนอีกนิดนึงนะคะ เดือนนี้พอผ่านวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไปได้ ดาวพุธนะคะ จะโคจรเข้าสู่ปุตตะอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ มีชีวิตใหม่นะคะ ที่จะก้าวหน้ากว่าเดิมด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ ส่วนด้านการงานนะคะ ตอนนี้ดาวการงานของคุณก็ยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ดังนั้นใครที่ทำงานประจำอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องไปเคลียร์ไปสะสาง แก้ไขงานเก่าๆงานเดิมๆที่ค้างมานาน ซึ่งอาจสะสมมาจากช่วงปีที่แล้วก็ได้ ตรงนี้คุณก็ต้องเข้าไปจัดการนะคะ แต่ว่าข้อดีนะคะ ดาวเสาร์ที่โคจรเป็นเกษตรนะคะ มั่นคงอยู่ในปุตตะ ตรงนี้จะดีในเรื่องของบริวารลูกน้อง ก็ยังคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ หรือการที่คุณไปเอาโปรเจกต์เก่าๆมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็ได้ ตรงนี้ดวงชะตาค่อนข้างจะหนุนส่งนะคะ ส่วนดาวพฤหัสที่ยังสถิตอยู่ในภพอริ ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ จะหักหลังนะคะ ชาวราศีกันย์บางครั้งบางคราวหมายถึงการถูกแย่งผลงานเอาหน้าก็ได้ ถ้าคนที่ทำธุรกิจก็ต้องระวังในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ ที่อาจจะคิดไม่ซื่อกับคุณ ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคจะเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมไปแล้ว เพราะว่าดาวพุธนะคะ ก็จะหายจากการเดินโคจรพักทำให้คุณมีความก้าวหน้าความสำเร็จตามมา ส่วนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ช่วงต้นเดือนธุรกิจอาจจะซบเซาไปบ้าง โดยเฉพาะช่วงหลังปีใหม่ คุณก็ต้องรอให้ลูกค้าปรับตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวพอปลายปลายเดือนนะคะ ยอดขายก็จะเริ่มกลับมาปังกลับมาดีขึ้นอีกครั้งค่ะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภนะคะ นอกจากดาวประจำตัวของเราจะถอยหลังแล้วนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณก็โคจรถอยหลังเช่นกัน ทำให้บางคนนะคะ คุณอาจจะต้องเอาเงินเก่าๆเงินเก็บนะคะ ออกมาหมุนไปก่อน ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว บางคนคนในบ้านก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายเงินทองที่หวังเอาไว้ ก็อาจจะได้ช้ากว่าที่คาดการณ์แล้วก็ในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อต่างๆ ก็อาจจะต้องแก้ไขเรื่องของเอกสารสัญญา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเงินของคุณจะแย่ขนาดหมุนไม่ทันนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ศุกร์ถอยหลังมันก็จะดีในเรื่องของเงินเก่าๆนะคะ เงินที่คนอื่นยืมไป หรือว่าเงินที่รอมานาน จังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะได้คืนอะไรแบบนี้นะคะ และดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในราศีธนูเขาก็มีมาตรฐานที่เป็นมหาจักร ดังนั้นเดือนนี้นะคะ เหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะ เหนื่อยแล้วรวย เหนื่อยแล้วถึงจะได้เงินนะคะ ได้ผลตอบแทนกลับมา ถ้าทุนเดิมของคุณเป็นคนที่ขยันทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาไม่ยอมหยุด คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่อย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ ดาวเสาร์ที่ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะ ก็ถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกันแล้วคุณยังมีโอกาสในเรื่องของความดวงดีดวงเฮงอยู่นะคะ เลขเก่าๆเลขเดิมๆที่ตามมาตลอดอาจจะนำรางวัลมาให้นะคะในงวดนี้หรือถ้าใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะ ก็อาจจะให้เด็กๆ ให้ลูกให้หลานเป็นคนเลือกซื้อให้นะคะ ไม่แน่ คุณอาจจะได้รางวัลใหญ่ติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะคะ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีกัน ดาวความรักโคจรเป็นอริกับดวงชะตานะคะ แถมดาวศุกร์ยังโคจรถอยหลังอีก เอาละค่ะ ถ้าใครนะคะที่ยังโสดนะคะ เดือนมกราคม อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้เจอความรักที่ดี อาจจะมีคนเข้ามาคุยบ้างนะคะ แล้วก็หายไป หรือว่าคุยแล้วรู้สึกไม่ใช่ไม่ถูกใจ ถ้าใครเหงาอยู่นะคะ คุยไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าไปจริงจังนะคะ อย่าไปทุ่มเทมากนัก ส่วนคนที่มีคู่นะคะ มีครอบครัว ผู้ใหญ่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณทะเลาะกัน บางทีนะคะ ด้วยความที่เดือนนี้ ตัวเราเองก็ปากไวใจร้อน ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเคืองใจก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกัน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ